ลูกปลาไปซื้อขนมกันดีกว่า มันไม่ใช่ตังเราไปคืนคุณครูกันเถอะ โอเค ไปหาครูใครค่ะดูเจอตังใครก็ไม่รู้ค่ะเจอตังใครก็ไม่รู้
เจอที่ไหนลูก
พี่น้องคนนอกค่ะ
ของใครคะ
ของใครก็ไม่รู้แต่เอามาคืนคุณครูค่ะ
ดีมากค่ะ ไม่ใช่ของเรา เราจะไม่เอาเป็นของของตัวเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปประกาศหาเจ้าของนะคะ เก่งมากลูก
มีใครทำสตางค์หล่นหายไหมลูก
ของหนูว่า
ของคาบิวเหรอ มาลูก มารับค่ะ เพื่อนๆสองคนนี้เขาเก็บสตางค์หนูได้มอบให้เพื่อนค่ะ ขอบคุณครับตบมือให้เพื่อนทั้งสองหน่อยค่ะ
ใจของเราไม่เอามาเป็นของตัวเองนะคะ บ๊ายบาย
อะไรลูกจูเนียร์ นาดารักขนมเพื่อนเหรอคะนาดามาหาครูติ มาหาครู ลุกมาหาครู อันนี้ขนมของใครคะ ของเพื่อนเหรอ อันนี้หนูเอาของเพื่อนมาไม่ได้นะคะ ต้องคืนเพื่อนรู้ไหมคะ เข้าใจไหมเดี๋ยวเอาขนมไปคืนเพื่อน ไป